เกิดเป็นไก่ยังต้องชน เกิดเป็นคนก็ต้องสู้ ถ้าไม่สู้ก็อายไก่ สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับกับเฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่วันนี้ผลผลิตจากเครื่องตู้ฟักนะครับเนาะ ลูกไก่บ้านแท้นะครับ 100% นะครับ ถ้าใครสนใจก็นะครับ ติดต่อจองเข้ามาได้นะครับ มีทั้ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ลูกไก่นะครับของเรานะครับ มี2เครื่องนะแต่ตอนนี้ติดคิวจองอยู่500ตัวนะครับเนาะ ครับ นะครับนี่ครับแล้วก็จะหยอดวัคซีนแล้วก็จะมาอนุบาลต่อนะครับ ในตู้ นะครับในเครื่อง ที่มีอุณหภูมิไฟ100 วัตต์นะครับ2หลอดนะครับ สนใจเข้ามาศึกษาดูงานก่อนก็ได้นะครับ ค่อยตัดสินใจครับเนาะ เป็นแนวทางเป็นอาชีพเสริมได้นะครับเนาะ ตัวนี้กำลังนะครับกำลังดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่นะครับ <laughs> อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าสนใจครับเบอร์โทรก็ 0942694448 นะครับเฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับใน ช่อง YouTube นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ กดแฮชแท็กเฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับ ครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ